สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปในคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบ เรื่องเล่าของศัตรูผู้คิดริษยาคุณนะคะ เขามีพรรคมีพวก หรือว่าเขามีกลุ่มมีก๊กมีสังคมของเขา และเขากำลังจะจับกลุ่ม นินทาคุณกับพรรคกับพวกของเขาว่าอย่างไรนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีก๊กไหนบ้าง <laughs> สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม มาราศีเมษราศีพิจิก เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรรมกร ซักเซทเรียส ราศีธนูชาวธาตุไฟ วีนัสราศีพฤษภราศีตุลแอริสราศีเมษธาตุไฟ ไฟธาตุไฟเมษสีธนู ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณ มี สาม เก้า สิบหก ยี่สิบห้า หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสาม และก็ ยี่สิบหก นะคะ เรามาดูกันว่าสาเหตุ สาเหตุที่ กลุ่มของศัตรูของคุณเนี่ยนะคะ กลุ่มก๊กเนี้ย <laughs> นำมาเป็นก๊กมาเป็นกลุ่มเลยนะคะ เขา ไม่ชอบคุณเพราะอะไรนะคะ มันก็จะมีตัวตั้งตัวตีคนนึงแหละ ที่อาจจะแบบเออไปหากลุ่มหาพรรคหาพวก นะคะ ที่ไม่ชอบคุณ ที่มีความคิดเห็น เอ่อ ที่ไม่ชอบคุณเหมือนเหมือนกันเนี่ยนะคะ มารวมกลุ่มกัน ไม่ชอบคุณนะคะ พวกเขาไม่ชอบคุณหรือว่ามีความคิดเห็น ตรงกันเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณมาดูกัน เดท เดทเนี่ยคือไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ได้อยู่ในสังคมเดียวกันแล้ว ไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า คุณน่าที่จะเป็นคนที่เหมือนกับเออไม่แคร์ไม่สนพลังงานของคนเหล่านี้ด้วยซ้ำไป คุณคิดว่าคนเหล่านี้คือเจ้ากรรมนายเวร นะคะ แล้วคุณก็ไม่ชอบลักษณะนิสัย นะคะของ ใครบางคนที่อาจจะทำให้คุณแบบรู้สึกว่าโอ้โห นะว่างกัน พอมีเวลาว่างนะจับกลุ่มนะรวมกลุ่มรวมก้อนกันนินทาคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น นะคะนินทาเรื่องเออ สามีชาวบ้านนะคนนั้นทะเลาะกับคนนี้คนนี้นะคะหย่ากับคนนั้นเลิกกับคนนั้นหรือว่าคนนี้รวยกว่าเอ่อทำธุรกิจการงานเก่งอะไรเงี้ยนะคะซึ่งพลังงานของศัตรูเนี่ยเขามองมาที่คุณความคิดเห็นของเขาคือเหมือนกันเลยคุณกับพวกเขาไม่ได้สนิทกัน คุณกับพวกเขามีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันนะ คุณอาจจะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา คุณไม่ชอบสุงสิงกับใคร แต่พวกเขาชอบรวมกลุ่มกันจับกลุ่มกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนินทาชาวบ้าน คุณไม่ชอบเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวนะคะ แล้วยิ่งทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยเหมือนพยายามจับจ้องอยากจะรู้เรื่องราวของคุณนะคะ ยิ่งคุณปิดบังเรื่องราวส่วนตัวของคุณมากเท่าไหร่ ยิ่งอยากรู้อยากเห็นชีวิตของคุณนะ กลุ่มคนเหล่านี้จะสังเกตหรือว่าจับผิดพฤติกรรมเพื่อนร่วมงานหรือว่าบุคคลร่วมข้างนะ บุคคลรอบๆข้าง ที่มีนิสัยแตกต่างไปจากคนอื่นนะคะ ชอบไปไหนทำอะไรคนเดียว ชอบกินข้าวคนเดียว ชอบเดินทางคนเดียว ไม่สุงสิงกับใครไม่เข้าสังคมนะ ไม่ชอบจับกลุ่มนินทาใคร ไม่อยากจะทะเลาะเบาะแว้งกับใคร แต่กลุ่มคนเหล่านี้เขาจะจับกลุ่มรวมกลุ่มรวมก้อน นินทาคนที่แบบไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะนะคะ แล้วก็เขาจะดีต่อหน้านะ ต่อหน้าคุณเนี่ยพูดดีทำดีด้วยนะ แต่พอลับหลังนะคะ ถ้ามีเรื่องราวอะไรที่นะรับรู้เกี่ยวกับคุณมาเนี่ย ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะ เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนเออว่างด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของตัวเองอาจจะไม่ค่อยที่จะแบบสนใจพูดนะ เล่าสู่คนอื่นฟังเท่าไหร่ แต่สนใจเรื่องของคนอื่นนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเนี่ยนะคะ เอ่อ The Hierophant เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่ทำงานนะคะ เป็นกลุ่มของคนที่ชอบซุบซิบนินทา เป็นกลุ่มของคนที่ชอบสังเกตคนอื่นนะ เป็นกลุ่มของคนที่อยากจะรู้เรื่องราวของคนอื่นอยู่ว่างไม่ได้ นิ่งไม่ได้นะคะ ปากขยับนะคะ เออ ชอบพูด แล้วก็รู้ทุกเรื่องนะคะ ยกเว้นเรื่องการทำมาหากิน เรื่องอะไรที่มันเป็นประโยชน์อะนะคะ ไม่รู้เลย แต่เรื่องที่แบบเป็นเรื่องชาวบ้าน เรื่องนินทาใส่ร้าย เรื่องซุบซิบคนอื่นเนี่ย รู้หมดเนี่ยนะ กลุ่มคนเหล่านี้คือเหมือนกับว่าเห็นว่าคุณเนี่ยไม่เข้ากลุ่มเข้าพวกกับเขา ชอบทำอะไรคนเดียวนะ มีพลังงานของความที่แบบเออรักคุณธรรมนะคะ รักความดีนะคะ แตกต่างจากคนอื่น ไม่นินทาคนอื่น ไม่ใส่ร้ายคนอื่นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะชอบนิ่งๆ เฉยๆนะคะ ไม่แสดงออก หรือว่าไม่มีพฤติกรรมอะไรที่มันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยนิสัยไม่เหมือนเขานะคะ ไม่ชอบฟัง หรือว่าไม่ชอบเล่า ไม่ชอบพูดนะ นี่คือพฤติกรรมของคุณที่ทำให้ผู้คนอาจจะอยากจะจับผิด หรือว่าอยากจะรู้เรื่องราวชีวิตของคุณนะคะ แต่คุณก็สามารถทำงานร่วมได้นะคะ แต่ก็ต้องระวังเนื้อระวังตัว กลุ่มคนเหล่านี้ <laughs> เป็นพลังงานของคนที่อายุมานานและทำงานมานานแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันศัตรูนะคะ คนที่ชอบซุบซิบนินทา พูดเรื่องราวของคุณ อยากรู้เรื่องราวของคุณเนี่ย เขาพูดถึงคุณว่าไงบ้าง นอกจากคนอื่นแล้วนะคะ ก็อาจจะรับรู้เรื่องราวของคุณ พูดถึงคุณว่ายังไงบ้าง คุณไม่ได้สนิทกับเขานะ คุณไม่ได้เป็นเพื่อนเขา คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว คุณไม่ได้ทำงานตรงนั้นแล้ว ศัตรูผู้คิดริษยาชอบนินทาใส่ร้าย เขาพูดถึงคุณว่าไง Queen of Wands เขาบอกว่าคุณเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ ในขณะที่พวกเขาเนี่ยคือ เออเหมือนกับว่าอาจจะเรียนมาน้อย หรือว่ามีความรู้ความสามารถไม่เท่ากันกับคุณ เขามีการเปรียบเทียบนะคะ ตัวของเขาและตัวของคุณว่าโอ้ยคุณเก่ง คุณฉลาด คุณมีความรู้ความสามารถแถมยังเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา แถมยังเป็นคนที่เก่งนะคะ หาเงินเก่ง ลงทุนเก่ง คือทำอะไรเนี่ยไม่ปริปากบ่นเลย ไม่เหนื่อย ไม่ ไม่ท้อแท้กับธุรกิจการงานเลยนะคะ หรือว่าเจอปัญหาอะไรคือแบบ คุณ คุณไม่เล่าให้ใครฟังเลยอะนะ สิ่งที่คุณเจอหรือว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สามารถเอาตัวรอดได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร ไม่ขอคำปรึกษาจากใคร ทำอะไรลุยคนเดียวเลยนะคะ ฉายเดี่ยวตลอดเวลา เขามองว่าคุณเก่งนะคะ คุณฉายเดี่ยวตลอดอ่ะ เออ แล้วคุณก็คือแบบ คือไม่สนใจใครอ่ะนะคะ ไม่สนใจสนิทกับใคร ไม่สนใจจะเป็นเพื่อน จะเป็นแฟนกับใคร ไม่สนใจที่แบบจะเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ใครฟัง นี่คือสิ่งที่เขาพูดถึงคุณกัน และเขาพูดถึงคุณอะไรอีก The Wheel of Fortune เขาบอกคุณเป็นคนโชคดีนะคะ เป็นคนโชคดีเกี่ยวกับในเรื่องของชื่อเสียงและความสำเร็จ โชคดีเนี่ยมาจากสิ่งที่คุณทำนะ งานที่คุณทำด้วยนะ แล้วเขาก็มองว่า โอ้ ทำไมคุณทำอะไรแล้วถึงมีแต่คนสนับสนุนคุณ อืม ชื่นชมคุณ ในขณะที่เขาเนี่ยคือก็เก่งนะ ก็ทำเหมือนคุณนะ แต่ทำไมถึงไม่มีใครมาสนับสนุนเขา หรือว่าอาจจะมีน้อยกว่าคุณด้วยนะ มีคนมาติดตามเขาน้อยกว่าคุณด้วยนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่า เออ มองว่าคุณไม่ควรที่จะมีคนมาชื่นชมคุณขนาดนี้ คุณไม่ได้เก่งขนาดนั้น เขาบอกแบบนี้ คุณไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น คุณไม่ได้เก่งขนาดนั้น คุณไม่ได้สวยขนาดนั้น สิ่งที่คุณแสดงออกมา สิ่งที่คุณพูดออกมา ไม่เห็นจะดีเลย ไม่เห็นจะมีประโยชน์เลย ไปฟังอะไรเนี่ยนะ หรือว่าไปดูอะไรเนี่ยนะคะ ไม่มีประโยชน์เลย เสียดายตังค์อะไรเงี้ย ถ้าแบบคุณทำอาชีพเป็นหมอดูนะ เขาก็บอกว่า เฮ้ย คุณ ใคร ใครมาดูดวงกับคุณเนี่ย เสียดายตังค์นะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึก และศัตรูผู้คิดริษยาอิจฉาคุณนะคะ ก็เป็นในเรื่องของการที่เขาเหมือนน่าที่จะมีการเรียกว่า ดูพฤติกรรมของคุณ ดูการกระทำของคุณแล้วนะ เขามองว่าคุณก็ไม่ได้เป็นคนดีสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานมันก็เพื่อเงินทั้งนั้นแหละนะ ทำงานเพื่อเงินนะ ทำแบบถูๆไถๆไปแต่ละวันเนี่ย ไม่ได้ทุ่มเทอะไรมากมายนัก ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนัก ไม่ได้ทำประโยชน์นะ ให้กับเอ่อเจ้าของบริษัทหรือว่าแบบเก่งอะไรมากมายอ่ะ เขามองว่าคุณอ่ะไม่ควรที่จะได้รับการชื่นชมหรือว่าสรรเสริญจากผู้คน หรือว่าหัวหน้างาน หรือว่านะเขามองว่าเออสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะ คุณไม่ได้เป็นคนดีสักเท่าไหร่ หรือว่าใครที่ไปเชื่อฟังคุณ มองว่าคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ เขามองว่าโอ้ยไปเชื่ออะไรเนี่ย ไปเชื่อคำพูดของคนคนนั้นเหรอ โอ้ยอย่าไปเชื่อเลย ไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยนะ เขามองว่าคุณไม่ใช่คนที่แบบหวังดีกับคนอื่นนะคะ หรือว่าทำดีเพื่อคนอื่น แต่เป็นการที่หวังผลประโยชน์ หรือว่าอยากจะให้คนอื่นชื่นชมมากกว่านะคะ และเขาก็พูดนะคะ คนที่คิดริษยาคุณเนี่ยเขาก็พูดว่า เนี่ยเขาไปส่องดูคุณ หรือว่าเขารับรู้เรื่องราวของคุณมานะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักก็จริงนะ เป็นคนที่แบบคือทำอะไรก็คือทำจริงอะ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าผ่านความทุกข์ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะมากมาย การที่คุณมีความรู้มีความสามารถนะคะ มากกว่าคนอื่นเนี่ย ก็เพราะว่าคุณมีประสบการณ์นะ คุณเอาประสบการณ์สิ่งที่คุณเรียนรู้มาเนี่ยมาบอกมาเล่ามาสอนคนอื่น หรือว่าถ้าแบบเป็นหมอดูก็คือแบบเล่าประสบการณ์ของตัวเองนั่นแหละ เล่าเรื่องราวของตัวเองนั่นแหละนะคะ ทำให้คนอื่นเชื่อถือนับถือเนี่ยนะคะ ไม่ได้แบบเป็นคนที่วิเศษวิโสอะไร ไม่ได้เป็นพลังงานของคนที่แบบมีจิตนะคะ จิตสัมผัสหรือว่าจิตวิญญาณนะคะ มองเห็นผีหรือว่าอะไรทั้งนั้นแหละ คือพูดมาจากความจริง พูดมาจากชีวิตจริง พูดมาจากสิ่งที่ตัวเองเจอนะคะ เป็นการที่แบบเหมือนพูดความจริงอะนะคะ เขาก็เลยบอกว่าโอ้ยคุณไม่ได้วิเศษอะไร คุณไม่ได้มีเวทมนต์คาถาอะไรหรอก คุณไม่ได้เก่งอะไรไปมากกว่าพวกเขาหรอกนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาสัมผัสรับรู้นะคะ หรือว่าสิ่งที่เขาพูดกัน แล้วเขาก็แบบประมาณบอกว่า เออ คุณก็ไม่ได้เป็นคนวิเศษอะไร ไม่ได้มีเวทมนต์คาถาอะไร ก็เป็นผู้หญิงธรรมดา ผู้หญิงชาวบ้าน หรือว่าชาวบ้านคนธรรมดานี่แหละนะ จะมารู้อะไรมากมายนัก และนะศัตรูที่ปรึกษากันนะ คิดริษยาคุณก็จะเป็นพลังงานของสังคมเก่าเพื่อนที่ทำงานเก่าที่เขาไม่เคยเนี่ย ไม่เคยที่จะนะคะ ชื่นชมหรือว่ามองว่าคุณประสบความสำเร็จหรือว่าเก่งมาจากความรู้ความสามารถคุณเลย เขาบอกว่า นะสิ่งที่คุณรู้มาประสบการณ์ที่รู้มานะคะ มันมันน่าจะมาจากคุณฟลุกมากกว่านะคะคุณบังเอิญบังเอิญดูดวงแม่นนะคะบังเอิญที่แบบพูดไปสุ่มสี่สุ่มห้าพูดไปส่งส่งก็แล้วก็ไปตรงกับชีวิตของคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะก็คือแบบใครก็ทำได้แหละไปเรียน เออไปเรียนอ่านไพ่ไปเรียนดูดวงมา แล้วก็มาพูดนะคะก็ก็พูดมาจากชีวิตจริงค่ะเรียนรู้มาคือแบบมันก็ต้องเรียนไงในตำราเราไม่ได้เกิดมาที่ เราเกิดมาแล้วเรามาเป็นตั้งแต่ในท้องพ่อท้องแม่เราก็ต้องเรียนมีครูบาอาจารย์มีหนังสือนะเปิดอ่านนะคะเนี่ยศัตรูเขาบอกว่าคุณเนี่ย คือแบบก็ไม่ได้เก่งไปมากกว่าเขาอ่ะไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญไปมากกว่าเขาเท่าไหร่หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของรายได้ก็ไม่ได้รวย นะสิ่งที่คุณทำอาชีพที่คุณทำก็ไม่ได้รวยนะ เออเห็นคุณแบบเหมือนจะรวยหรือว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้ว คุณอ่ะเป็นคนที่แบบเป็นคนประหยัดไงเออประหยัดกินประหยัดใช้ นะแล้วก็เป็นคนที่วางแผนชีวิตดีก็เลยดูเหมือนกับว่ามีเงินเก็บมีเงินออมนะคะแต่จริงๆแล้วคุณก็ เหมือนเกิดมาจากเออครอบครัวหรือว่าตระกูลที่แบบไม่ได้ร่ำรวยหรอกทุกวันนี้ทำเป็นมาเป็นแบบ นะคะรวยเลิศ นะคะหรือว่าประสบความสำเร็จจริงๆแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ นะเขาบอกแบบนี้นะคะก็ไม่ได้รวยไปมากกว่าเราไม่ได้มีชีวิตที่ดีไปมากกว่าเราหรือว่าไม่ได้เก่งในเรื่องของการเงินไปมากกว่าเราเท่าไหร่ก็ยังมีปัญหาการเงินอยู่เขาบอกนะคะ และ ศัตรูผู้คิดริษยาคุณบอกว่า ตัวของคุณเนี่ยนะคะเหมือนเป็นคนที่ มีในเรื่องของความรักความยุติธรรมรักความถูกต้องเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนขยันเป็นคนที่มีความอดทนนะเป็นคนที่วางแผนอนาคตนะเพื่อคนในครอบครัวนะแล้วก็เป็นคนที่แบบสามารถที่จะบริหารจัดการ ดูแลคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดีอะนะแล้วก็ทำธุรกิจการงานเนี่ยนะ เพื่อสร้างอนาคตให้กับตัวเองด้วยแหละนะพลังงานของคุณคือเขามองว่าคุณก็เก่งนะ เออแล้วตัวของคุณเนี่ยก็คือแบบสามารถจะดูแลทุกคนได้ในครอบครัว นะเป็นคนที่สร้างอาชีพสร้างรายได้ นะเก่งมาจากความรู้ความสามารถคืออาจจะนะคะมาจากพื้นฐานของจิตใจหรือว่ามาจากนะความคิดความอ่านของคุณเองนี่แหละก็มองว่าเออในด้านนี้คุณแบบเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ได้เก่งอะ เรียนรู้ได้เก่งนะคะอีกอย่างหนึ่งนะการที่ตัวของคุณทำให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขประสบความสำเร็จเนี่ยก็มาจากนะคะการทำธุรกิจการงานของคุณทั้งนั้นนะอันนี้ยอมรับเลยเขาบอกว่ายอมรับว่าคุณเก่งนะยอมรับว่าคุณมีความรู้ความสามารถ นะคะ และ ศัตรูผู้คิดริษยาคุณบอกว่าโอ้ยตอนนี้นะเขาบอกว่าเห็นคุณเนี่ยทำมาหากินขยันทำมาหากินนะคะร่ำรวยมีเงินมีทองมีกินมีใช้ แล้วก็ยังมีเงินนะไปช่วยเหลือคนอื่นอีกนะไป support ไปดูแลคนอื่นนะคะ แล้วก็ยังเหมือนกับว่าคือเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันนะแล้วก็ชอบชอบช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยนะเป็นเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อม นะแล้วก็สามารถที่จะแบบเออไปทำอะไรที่ไหนก็ได้ นะคือรวยแล้วประสบความสำเร็จแล้วอยากจะไปไหนก็ไปอยากจะกินอะไรก็กินใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะแต่มันก็ยังทำทำงานอยู่นะเออไม่ใช่แบบว่าจะรวยล้นฟ้านะก็ยังเห็นว่าคุณทำงานอยู่ใครบอกว่าคุณรวยแบบเฮ้ยไม่จริงหรอกนะรวยไม่สุดนะรวยรวยไม่จริงก็ยังเห็นยังทำงานอยู่เลยแต่ก็ไปกินไปเที่ยวไปดื่มได้ตามสบายนะคะใช้ชีวิตอิสระเขาก็มองแบบนี้นะคะก็ไม่ได้บอกว่าคุณรวยเลยซะทีเดียวแต่มองว่าคุณก็ยังทำมาหากินอยู่นะคะเออหาเงินไปเที่ยวหาเงินไปกินอะไรเงี้ยนะคะ และศัตรูนะที่คิดริษยาคุณก็มองว่าชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขประสบความสำเร็จแล้ว นะคะก็ตั้งแต่ที่แบบเออไม่ได้เจอกันเนี่ยนะ อดีตเนี่ยคุณก็เป็นคนขยันทำมาหากินอยู่แล้วชอบลงทุนนะเป็นคนหาเงินเก่ง นะเป็นคนประสบความสำเร็จนะเป็นคนที่แบบดูมั่งคั่งดูร่ำรวยอะนะคะ เออแม้จะออกงานไปหรือว่าเปลี่ยนงานไป นะคะปัจจุบันนี้ก็ยังแบบเป็นคนที่มีความโชคดีมีเงินมีทองมีรายได้ นะอาจจะมาจากการลงทุนการต่อยอดธุรกิจการงานเดิม ชื่อเสียงความสำเร็จก็ยังพอมีอยู่นะคะเขาก็ยังพูดถึงการที่แบบตัวของคุณเนี่ยเอ่อก็ยังทำอาชีพการงานที่ เหมือนมันไปต่อยอดนะคะแล้วก็ทำรายได้ให้กับคุณแล้วคุณก็ยังมีชื่อเสียงร่ำรวยประสบความสำเร็จนะคะคุณก็ยังเหมือนกับว่า ยังเหมาะเดินไปสู่เส้นทางฝันของคุณอยู่นะคะแล้วก็ทำมาหากินอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็เป็นคนที่โชคดีมากๆเลยเนาะที่แบบ หาโอกาสหรือว่าหาเส้นทางชีวิตของตัวเองจนเจอนะคะนี่คือสิ่งที่คนที่คิดริษยาคุณหรือว่าคนที่เขาไม่ชอบคุณเนี่ยเขานินทาถึงคุณนะคะเขาก็พูดในเรื่องดีในแง่ดีนะว่าเออคุณก็ยังเป็นคนที่เก่งนะคุณก็ยังศึกษาหาความรู้ค้นคว้าหาช่องทางหาโอกาสนะรายได้การทำมาหากินอยู่นะไม่ได้หยุดทำงานนะก็ยังมีรายได้อยู่ นะคะก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นนี่คือสิ่งที่เขาพูดถึงคุณกันและ นะคะคนที่คิดริษยาคุณเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะกลุ่มคนเหล่านี้นะคะ รับรู้เรื่องราวของคุณแล้วเขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรอยากจะชื่นชมอะไรไหม The Fool นะคะ เขาบอกว่าคุณเก่งนะคะ คุณสามารถที่จะใช้ชีวิตที่อิสระร้องรำทำเพลงไปเที่ยวไหนมาไหนได้นะคะ จากที่เขาเคยเห็นคุณลำบากเนาะเมื่อครั้งในอดีตเนี่ย คุณเป็นคนที่แบบเหมือนเจออุปสรรคเจอปัญหาเจอความทุกข์ยากเจอลำบาก เจอความลำบากเจอเพื่อนเจอสังคมที่ไม่ดี เจองานที่ไม่ดี คุณเหนื่อยมามากแล้วนะคะ คุณสมควรที่จะมีชีวิตที่มีความสุข คุณสมควรที่จะไปเจอนะคะชีวิตที่ดีนะ คุณสมควรที่จะรวยแล้ว คุณนะคะมีความรู้มีความสามารถนะ คุณเป็นคนที่แบบเออทุกคนเนี่ยชื่นชมคุณนะ ทุกคนนะคะยกย่องสรรเสริญคุณ ทุกคนชมว่าคุณเก่ง ทุกคนชมว่าคุณเนี่ยมีความสุขแล้วณตอนนี้เวลานี้คือไม่ต้องทำงานนะ ไม่ต้องตื่นแต่เช้ามาทำงาน ไม่ต้องเอ่อทำอะไรที่มันตามกฎระเบียบอะคือทำตามใจตัวเองได้ แล้วก็สามารถดูแลคนในครอบครัวได้ สามารถที่จะอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขได้เป็นคนฉลาดอะที่แบบสามารถที่จะหาช่องทางหาโอกาส หางานที่มันเหมาะสมกับความรู้ความสามารถของคุณเองนะเขาชื่นชมคุณจริงๆนะว่าคุณเป็นคนเก่งเนาะนะสมควรแล้วแหละที่จะได้รับนะโอกาสดีๆหรือว่าความสำเร็จนะคะก็ขอให้คุณแบบคือเดินไปสู่เส้นทางฝันของคุณประสบความสำเร็จในรูปแบบที่คุณต้องการนี่คือสิ่งที่เขาพูดถึงคุณกันนะคะส่วนสิ่งที่เขาแบบเคยทำร้ายคุณหรือว่าทำไม่ดีกับคุณหรือว่าเข้าใจคุณผิดนะคะหรือว่ามองคุณผิดเนี่ยนะเขาก็อยากจะเหมือนกับว่าขอโทษนะจริงๆชีวิตของพวกเขาเนี่ยคือยังคงต้องนะคะลำบากต่อไปยังต้องเหนื่อยต่อไปนะคะคือถ้าไม่ทำก็ไม่มีกินนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะก็อยากจะชื่นชมคุณว่าคุณเก่งว่าคุณใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่าหรือว่าหาโอกาสหาช่องทางให้กับตัวเองนะคะได้แล้วก็ใช้ชีวิตที่มีความสุขด้วยนะคะนี่คือคำชมของพวกเขาเนาะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ